วันนี้วันที่ 3 มกราคม 2554 ครับก็ เป็นวันปีใหม่ขึ้นปีใหม่ 54 แล้วครับก็พาครอบครัวมาลองร้านใหม่ครับอะไรนะ
Sekishi บุฟเฟ่
ซากิชิบุฟเฟ่ครับ288 บาทครับมา2ท่านวันนี้ แถมฟรี1ท่านครับ
สาม
มา3แถม
แถมหนึ่ง
1ถ้าปกติถ้าเด็กก็144 บาทครับโอ้โหนี่เชียงใหม่ฟูฟ้ามากครับมุมตรงนู้นก็มีโออิชิบุฟเฟ่ครับ350มามุมนู้นแล้วครับไว้ค่อยมาลอง เราตอนนี้รอคิวอยู่ครับ
โออิชิยัง
อ่ะ
ดีนะ
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นักกินบุฟเฟ่ตัวยงนะครับ ว่าไงครับเจ้าแม่บุฟเฟ่
ดีนะเนี่ยที่มาขึ้นมาก่อนไม่งั้นน่ะรอคิวยาวเลยอ่ะ
มีร้านไหนที่ยังไม่เคยกินมั้งครับก็คงมีร้านโออิชิเต็มสูตรนะครับ 300เท่าไหร่นะ
กินที่กรุงเทพแล้ว
300เท่าไหร่นะ395 บาทนะฮะ
แต่ว่าเชียงใหม่คงไม่เท่ากัน
ก็คงไม่พลาดเหมือนกันครับ
ของ คงไม่เหมือนกันค่ะ
ปกติเซ็นทรัลดวงตะวันก็เท่าไหร่นะ280 270นะ
270บวกบวก
เดี๋ยวมาดูนะฮะเมนูการกินวันนี้จะเป็นไงบ้างครับนี่คำตอบจากเจ้าแม่บุฟเฟ่นะครับ
ที่นี่มีเห็ดหอมด้วยอ่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ในร้านเรียบร้อยแล้วนะครับ
อร่อยร้อน หอยร้อนลูก
ก็แตกต่างครับอร่อย มีน้ำเย็นตาโฟต้มยำแล้วก็น้ำใสด้วยครับ แล้วแต่คนชอบครับแต่ แน่นอนครับอดข้าวเช้ามาถ้าจะดี
ป้าต้องสั่งกุ้งแล้วล่ะไม่ได้กุ้งเลย
ตอนนี้เจ้าแม่บุฟเฟ่ของเราก็ กินเกือบจะไม่เหลืออะไรแล้วครับ
ทำไมไม่ถ่ายหนูล่ะ
ส่วนหนูวันนี้ก็กินนิดๆหน่อยๆตามสไตล์
อร่อย
หนูกินอะไรไปบ้างลูก
ไม่ดัง
นี่เป็นบรรยากาศนอกร้านนะครับคนรอคิวยาวเหยียดเลยครับ